สวัสดีครับวันนี้เราอยู่เกม อาร์ โอ วี MOBA ครับ วันนี้เรามาอยู่กันนะผมกับ part ที่ สองแต่วันนี้ผมจะมาหา พี วี หนึ่งหนึ่งกันนะผม อ๋อผมวันนี้รอบนี้จะเป็นยังไงกันนะผม อ่ะ เริ่มเลยอะ เราโหลดหน้าเกมอะ เออ รอบนี้ใครจะไม่ต้องตัดมา พี วี หนึ่งหนึ่งโอเคติดตัวแรงกว่าเป็นไง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนแน่ๆโอ้เจอ พร้อมกันสินะ ถ้าเป็นอย่างนี้อ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนเป็นไงยศก็เหนือกว่าแต่มันเป็นลิโป้ที่ว่าแม่งเทพทู ลิโป้ได้มาจากการเติมนะ เป็นตัวโหดอะเออ เอามาดูกันนะมันจะโหดขนาดไหนอะ เจอคนเติมอะ แค่ทางเกมจะยืดนะ ใช้บ่อยอะเลยยืดจะพลาดเลยเฮ้ย มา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 ดูหนึ่งลิโป้มาลิโป้เทพหัวเทพหัว ตายตายป้อมป้อมช่วยป้อมช่วย อืมอืมอืม โอ้ยนึกว่าจะแน่ ท้ายก็หนีนี่ว่าโฉเฉบ้า ไม่หนีผู้บ้าแล้วเล่นเข้ามาป้อมขนาดนั้น ขอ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 ยาขอยาขอยา อ๋อเรียบร้อยได้ยาแล้ว ลิโป้ไม่ได้เก็บเวลนี่ผมได้เปรียบไปนะ มาละมาละมาละ นี่นี่ผมได้เปรียบผมได้เปรียบ เทพทูแล้วไงเทพทูแล้วไงเทพทูแล้วไงเวลหนึ่งสู้เวลสามฮะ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 มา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 ดิมาดิมาดิเอ้ยโหไอ้หิวเลือดเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหอะ เป็นไงฮะชนะแน่ๆโอ้โหขนาดนี้แล้ว แตกป้อม ต้องแตกแล้ววันนี้ วันนี้แตกแล้วป้อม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  เฮ้ยเดี๋ยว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 ลิโป้มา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 วิ่ง
Has destroyed a tower.
เออรอบได้ไงวะ อ่ะอ่ะยิงไป ลิโป้ต้องตาย เทพภูแล้วใช่ไหมฮะตอนเล่นเป็นกลุ่มนี่โหดจัง มาเล่นเดี่ยวตายตายตาย ตายเออต้องอย่างนี้ โหรู้กันบ้างสเต็ปการเล่นนี่ใครเหนือกว่า อ่ะโถเอ้ย อ่าบวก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  อีกหนึ่งโอ้โหหนีแล้วจะบ้า เรามาถึงขนาดนี้แล้วต้องบวกต้องสู้ต้องสู้แต่ลิโป้มาก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น สู้ก่อนแล้วค่อยหนี ออกเพื่อนเราตายหมดบ๊ายบายวิ่งแล้วฮะ โอ้โหด้วย จะไหวแล้ว โอ้ตายกูหนึบ ไหวนะไหวนะไหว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  เราได้เปรียบแล้วตอนนี้ เอ้ยจะไหวหรือเปล่าวะเนี่ยหรือไม่ไหวไหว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 ไหวไหวไหวหรือไม่ไหว เรียบร้อยไหวโอเค มาละเอาละมาโอ้โห ชนะแน่ๆเพิ่งผ่านมาสองนาที โอ้ พี พี หนึ่งหนึ่งนี่ในการจบเร็ว แตกแตกแตก แตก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 เฮ้ยเฮ้ยโห ช่างมันช่างมันช่างมันเพื่อเกียรติยศเรียบร้อย ชนะสักทีโอ้โห นี่แล้วหมอพีวีหนึ่งที่จบแบบรวดเร็วครับ เอาแล้วผมก็ สิ่งสำคัญที่ผมลืมพูดฮาร์ดเมื่อก่อนนี้อ้าวว่าสิบสี่แล้วไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คือนะผมสำหรับเกมนี้ถ้าชอบถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะแล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมจะมาบอกก็คือ ก็คือ ถ้าถ้าเกิดอย่าลืมก็คืออย่าลืมมาโหลดเกม อาร์ โอ วี MOBA วี เอส นะผมไม่ใช่ผู้สนับสนุนเรานะเราสนับสนุนให้โหลดนะแต่ว่าโอเค ครับรับบทหีบกันก่อนไปฮะ โอเคใช้ได้ จบแล้ว บาย